ข่าวใหญ่มาก ดี เอส ไอ ได้ข้อมูลเด็ดมากที่สุด มีคนจับน้องแตงโมกดน้ำ และอาจจะมีการบีบคอด้วย เพราะน้องแตงโมขาดอากาศหายใจก่อนตกน้ำเรื่องนี้ต้องพิสูจน์ ก่อนเกิดเหตุเป็นเราถ้ารู้ตัวว่าจะต้องเกิดอะไรจะต้องโทรหาคนที่เรารัก หรือไม่ก็ส่งคลิปหลักฐานว่าอยู่กับใครสงสัย โดนข่มขู่กินจนรวยแล้ว ทำงานใหญ่ต้องใจเย็นนะตีปลาหน้าใสปลาตื่นหมดค่อยๆบีบบีบคั้นเดี๋ยวปลาจะหนีหมด ใครที่ไม่ใช่ทองแท้พอโดนแค่เปลวไฟเป่าก็หลุดลอกเป็นเศษเหล็กขึ้นสนิม ความจริงเป็นสิ่งที่ปวดร้าวคนบนเรือเสร็จแน่ๆดิ้นไม่หลุด สังคมเริ่มมีความหวังเมื่อมีผู้กล้าออกมาบอกว่ามีสิ่งสกปรกมีอยู่ในบ้านนี้เมืองนี้ จากนั้นผู้ดูแลและรับผิดชอบในบ้านในเมืองอยู่ในขณะนี้จะปัดกวาดสิ่งสกปรกออกจากในบ้านในเมืองหรือไม่ เหมือนในหนังจริงๆพวกนี้หาผู้หญิงไปขายให้ใครบางคน โดยมีพวกตำรวจคอยปกป้องปกปิดหลักฐานจนป่านนี้ นายตำรวจใหญ่ที่สุดยังไม่ออกมาทำอะไรสักอย่างเพื่อองค์ตำรวจเอง องค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดคือองค์กรใด และองค์กรปราบอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดคือองค์กรใดในแผ่นดินนี้ คดีแตงโมหรือคนใกล้ตัวสนิทสนิทรู้เห็นเป็นใจกับการนี้ เพราะถ้าแฟนเราเป็นคนดังจะไปที่ไหนเราต้องไปด้วยสินี่แปลกๆไม่ไปน่าคิดนะคนใกล้ตัว ดี เอส ไอ ได้รับข้อมูลสำคัญที่อาจเป็นกุญแจสำคัญของคดีการเสียชีวิตของแตงโม หลักฐานที่ได้รับล่าสุดชี้ชัดว่าอาจมีการใช้กำลังบังคับไม่ใช่อุบัติเหตุ ดี เอส ไอ ได้รับข้อมูลที่ระบุว่าแตงโมอาจขาดอากาศหายใจก่อนที่จะตกลงไปในน้ำ ซึ่งหากข้อเท็จจริงนี้ได้รับการพิสูจน์ นั่นหมายความว่าการเสียชีวิตของเธอไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการกระทำโดยเจตนา การตรวจสอบร่างของเธอพบว่ามีจุดบ่งชี้บางประการ ที่อาจสนับสนุนข้อสันนิษฐานนี้ ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียด หนึ่งในข้อสงสัยที่ทำให้หลายคนตั้งคำถามเกี่ยวกับคดีนี้คือสภาพร่างของแตงโม ในวันที่ถูกพบหลังจากตกน้ำไปสามวันร่างของเธอยังมีลักษณะเหมือนเพิ่งเสียชีวิตไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเฉพาะขาที่ดูเรียวสวย ไม่เหมือนร่างที่จมอยู่ในน้ำหลายวัน นี่เป็นปริศนาที่ต้องหาคำตอบว่าทำไมร่างกายของเธอจึงอยู่ในสภาพเช่นนั้น กรณีนี้ได้กลายเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ของกระบวนการยุติธรรมไทย การตายของแตงโมไม่ใช่เพียงเรื่องส่วนตัวของเธอหรือครอบครัว การสืบสวนคดีแตงโมเป็นมากกว่าคดีฆาตกรรมทั่วไป หลายคนเริ่มมองเอ เห็นชัดเจนว่าผู้มีอำนาจและกลุ่มผลประโยชน์ มีพฤติกรรมที่ฝังรากลึกของคนบางกลุ่มที่ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือปกป้องตัวเอง ประชาชนจำนวนมากตั้งคำถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงไม่สงสัยในสิ่งที่ควรสงสัย หลายประเด็นที่ดูแล้วผิดปกติกลับถูกปล่อยผ่าน เช่น การไม่เก็บหลักฐานสำคัญบางอย่าง หรือการที่ไม่มีการสอบสวนเชิงลึกเกี่ยวกับบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเหตุการณ์ ซึ่งนำไปสู่ข้อกังขาว่ามีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมหรือไม่ อีกหนึ่งจุดที่ถูกตั้งคำถามอย่างหนักคือการชันสูตรศพ และการตรวจสอบจากแพทย์นิติเวช ซึ่งดูเหมือนจะเต็มไปด้วยข้อผิดพลาดและความคลุมเครือทำไมการรายงานผลจึงไม่ชัดเจน ทำไมผลการชันสูตรจึงดูเหมือนพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงให้สอดคล้องกับคำให้การของบุคคลที่เกี่ยวข้อง และที่สำคัญที่สุดทำไมแพทย์นิติเวชถึงไม่ได้พยายามให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด แตงโมเป็นมากกว่าคดีฆาตกรรมทั่วไป ประชาชนจำนวนมากยังคงรอคอยความจริง และหวังว่าคดีนี้จะไม่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการที่อำนาจเถื่อนสามารถปกปิดความจริงได้สำเร็จ ประชาชนหลายคนยังคงติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิดเพราะคดี นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของแต่เป็นเรื่องของความถูกต้อง คำถามที่ทุกคนอยากรู้คำตอบก็คือใครคือผู้ต้องรับผิดชอบที่แท้จริง และเราจะปล่อยให้ความอยุติธรรมเกิดขึ้นอีกต่อไปหรือไม่ หากการล่องเรือครั้งนั้นเป็นการสังสรรค์กับเพื่อนจริงทำไมเบิร์ตแฟนหนุ่มของแตงโมจึงไม่ได้เดินทางไปพร้อมกันกับเธอ ทั้งที่เขารู้จักทุกคนบนเรือดีอีกทั้งเบิร์ตไม่มีธุรกิจหรืองานที่ต้องทำ ที่ภูเก็ตนอกจากท่องเที่ยวกับแฟนเขาน่าจะเดินทางกลับพร้อมแตงโมเพื่อร่วมสังสรรค์ต่อ นี่เป็นอีกหนึ่งปริศนาที่หลายคนอยากได้คำตอบจากเจ้าตัวโดยตรง ปรากฏการณ์แปลกๆที่จุดพบศพแตงโมยังคงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ามีเรือ เจ้าหน้าที่มาดับเครื่องตรงจุดนี้บ่อยครั้ง รวมถึงเหตุการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นทุกครั้งเมื่อไปทำข่าว หรือค้นหาหลักฐานนี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ หลายคนเชื่อว่าวิญญาณของแตงโมอาจกำลังพยายามส่งสัญญาณ หรือช่วยชี้นำทีมสืบสวนให้มุ่งไปยังทิศทางที่ถูกต้องเพื่อนำคนร้ายตัวจริงมาลงโทษ ชีวิตคนคนหนึ่งทำลายลมหายใจของเขาให้ถึงแก่ความตาย เวรของคนที่เป็นแม่คนที่ทำให้มีเหตุการณ์นี้ ก่อนหน้านี้ไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรเกิดขึ้นแต่หลังจากที่คุณอัจฉริยะกล่าวว่ามีการทำพอ พิธีปลดปล่อยวิญญาณแตงโม เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากวิญญาณของแตงโมมีจริง หลายคนภาวนาให้เธอช่วยทีมบ้านพระอาทิตย์ และทีม ดี เอส ไอ ให้สามารถจับกุมตัวผู้กระทำผิดให้ได้ มีข้อสังเกตเกี่ยวกับเครื่องยนต์ของเรือว่า หากใบพัดติดสิ่งของต่างๆ เช่นผักตบชวาเครื่องยนต์จะดับทันทีแล้ว ถ้าหากใบพัดตัดขาแตงโมจริงทำไมเครื่องยนต์ถึงไม่ดับ ชุดที่แตงโมสวมใส่ในวันเกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นกางเกงขายาวหรือเสื้อคลุมยาว ล้วนมีโอกาสสูงที่จะไปพันกับใบพัดของเรือหากเธอตกน้ำจริง ทำไมจึงไม่มีร่องรอยที่แสดงว่าชุดของเธอถูกใบพัดเกี่ยว ทั้งตะกั่วทั้งหมอนิติเวชนักการเมืองสมควรได้รับโทษสูงสุดเพราะไร้ซึ่งคุณธรรม คนพวกนี้ต้องใช้ศาลเตี้ยเพราะศาลยุติธรรมธรรมดาใช้กับพวกมันไม่ได้ เงินมีอำนาจพลิกแผ่นดินแผ่นฟ้าได้และเงินสามารถทำให้คนหูหนวกตาบอดและลืมความจริงไปได้ คดีของแตงโมอาจเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าเงินสามารถเปลี่ยนแปลงกระบวนการยุติธรรมได้มากแค่ไหน คนในสังคมยังคงจับตามองว่าคดีนี้จะเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมที่แท้จริง มีข้อสังเกตว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ในคดีนี้เต็มไปด้วยแรงกดดันจากหลายฝ่าย เพราะมีหลายครั้งที่ขอ ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับคดีนี้ถูกเปลี่ยนแปลงหรือหายไปอย่างน่าสงสัย อีกทั้งยังมีรายงานว่าบางบุคคลที่เกี่ยวข้องอาจได้รับการคุ้มครองหรือปกปิดข้อมูลจากสื่อและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นักนิติวิทยาศาสตร์มีบทบาทสำคัญในการช่วยหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแตงโม เพื่อนรักก็ไม่เหมือนเพื่อนคนรักก็ไม่เป็นเดือดเป็นร้อนแม่ก็เหมือนไม่ใช่แม่ แต่ทุกคนรวยหมดหลังจากแตงตาย happy ending ดีจัง ความรักของแตงโมครั้งนี้จะจริงใจจะเป็นรักแท้หรือไม่ก็ดูกันตอนมีปัญหาด้วย มาแต่ละคนแปลกๆแต่เราก็ยังรอยังลุ้นถ้าคนที่แตงโมเลือกดีจริงรักจริง ต้องออกมาให้ความยุติธรรมเกิดแก่แตงโม ตอนแรกคิดว่าโดนขู่จนกลัวหัวหดนี่ยังพอเข้าใจได้แต่พอทีมบ้านพระอาทิตย์ออกมาช่วยจนสุดซอยแล้ว ทำไมไม่มาให้ข้อมูลเขาบ้างเพื่อช่วยค้นหาความจริงให้น้องแตงโม อันนี้ไม่เข้าใจจริงๆพฤติกรรมไม่ต่างกับคนบนเรือ แต่ในเหตุใดการสืบสวนและชันสูตรศพจึงไม่ได้ดำเนินการอย่างละเอียดตั้งแต่แรก ทำไมข้อมูลบางอย่างถึงถูกละเลยและทำไมบางผลตรวจถึงขัดแย้งกับข้อเท็จจริงที่ปรากฏ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่ควรได้รับการตรวจสอบอย่างจริงจัง เสียงเรียกร้องจากประชาชนยังคงดังก้องเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการสืบสวนและไม่ปล่อยหรือถูกปกปิดภายใต้อำนาจของผู้มีอิทธิพล การเสียชีวิตของแตงโมยังคงเต็มไปด้วยปริศนาและข้อสงสัยมากมาย ทุกคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบทำให้ประชาชนยังคงติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิด สังคมต้องการความจริงและหวังว่ากระบวนการยุติธรรมไทยจะสามารถพิสูจน์ได้ว่ายังคงมีอยู่จริง และสามารถนำผู้กระทำผิดมาลงโทษได้อย่างยุติธรรมไม่ว่าผู้กระทำผิดจะเป็นใครหรือมีอิทธิพลแค่ไหน ประชาชนยังคงเฝ้ารออยู่ทุกวัน